สวัสดีครับผมในตัวกำลังใช้ครับผมเดวิดนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน DayZ Server PVP episode ที่ 4 แล้วนะครับ 4 ปะวะมันจะจำไม่ได้ มันเล่นบ่อยก็ลืม <laughs> ไม่ได้ตั้งบ่อยก็ลืมเหมือนกัน หลังจากที่เรามีบ้านอยู่กันไปใน part ที่แล้วนะครับ วันนี้ผมได้กลับมายังดินแดนที่เป็นจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดของไอ้หนุ่มบ้านนานักล่าหมูป่าในตำนาน จริง ๆ พอมีบ้านหลังใหม่อยู่แล้วมันปลอดภัยมากเลยผมก็ไม่ได้สนใจหลังเก่าแล้วนะ คือมันไม่ใช่หลังเก่ามันเป็นแค่ shelter ที่ลี้ภัยเอาไว้เก็บของเฉยๆแต่ผมก็อยากกลับมาดูว่าหลังจากที่เราไม่ได้มาที่นี่เลยเนี่ยเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนี่ยของจะยังอยู่ดีไหมปรากฏว่าไปดูเอาครับ
คิดอะไรว่า สงสัยคงไม่มีใครกล้าด่ากูหรอกเนี่ย
เฮ้ยเว้ยบอล
อ่ะ
ตายคู่ไอสัตว์ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
สัตว์เป็นที่อะไร
ถึงจะบอกว่าตรงที่เราอยู่เป็น shelter ปลอดภัยนะครับแต่มันไม่ได้ปลอดภัยอย่างนั้นตลอดนะมันจะมีคนที่วิ่งผ่านอยู่ตลอดเวลาไม่แปลกใจหรอกคือมันเป็นทางเชื่อมระหว่างเมืองใหญ่กับค่ายทหารที่อยู่ใกล้ๆเรานะฮะก็เลยมีผู้โชคดีวิ่งผ่านออกจะบ่อยแต่โชคดีหน่อยที่ว่ามันไม่เจอพวกกล่องเรานะครับไม่เจอเลยดีกว่าและเมื่อกี้หลังการปะทะนะครับมันโชคดีมากเพราะมันยิงSCAR-L SCAR-H นะครับเข้าหัวเราเม็ดเดียวตายเลยและไม่ได้ยิงผ่าน scope red dot นะมันยิงผ่าน scope 4ที่มันมี iron sight ข้างบนนะฮะโอ้โหแม่นจัด และตอนนี้เราก็อยู่ที่ค่ายทหารเจ้ากรรมที่เดิมนะครับที่เราจะชอบมาซุ่มแล้วก็มาหล่อยคนที่ฟาร์มผ่านไปผ่านมาที่เดิมเลย อุ้ยเฮียสัตว์เอ้ยกูตกใจสัตว์ มันยิงกันอยู่ในค่าย ไอ้เชี่ยนี่ อะไรของแม่งวะสัตว์เอ้ย แผนแตกหมดไอ้สัตว์ซุ่มแผนซุ่มกู มันยัง Discord มันตั้งมันยศมันเฮ้ยเจอคน
อยู่ พี่เข้าใจป่ะ
มีคนออกมาล่ากู
วันแรกกู ร้องขอไม่ให้ แบบลบไม่ให้เตะออกอีกอะ
อายุเท่าไหร่
ป.3 ไอ้เหี้ยแม่งตื่นมา
เก็บสองเก็บสองตายหมดตายหมด ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยส่งเพื่อนอ้อมโอบมาทางขวากูให้กูยิงให้กูหลอกยิงเพื่อนแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ้อมมายิงกูอะไรวะเนี่ย
แบบ ไม่ได้ออกจากบ้านเลย
Get back man fuck it จริงๆแล้วค่ายนี้มันก็เดือดเป็นปกติแล้วนะเพราะว่ามันเป็นแหล่งฟาร์มชั้นเลิศเลยแหละคนมาเลยรวมตัวเยอะก็เลยเป็น ช็อตที่เราเก็บไฮไลท์นะครับบอกเลยว่าทำคลิปล่อยิงได้สบายสบายล่อคลิปอยู่ที่นี่อย่างเดียวก็ได้นะ
จะลองไหมคุณ เนี่ย
ไม่หลองดิอะไรโอ้โห
ที่มือ
โอ้โหแล้วของกินไม่ว่าเลยอันนี้น้อยหน่าของกินราคาแพงไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออเออผมเอา เลี้ยงโคกป่องหนึ่งอ่ะ
โอ้ต้องชนแก้วก่อนชนแก้วชนแก้ว
มา
อ่ะชนแก้ว
เอ้ยเททำอะไรอ๋อทำไมมันเทอะ
<laughs>
จะกินอ๋อให้คุณกิน
ชนแก้วชนแก้วละ
ผมกินสไปซ์
ผมชอบโค้กผมชอบโค้กกินจนจะเป็นเบาหวานแล้วนะ
อืม
<laughs> นี่ถ้าผมวิ่งแล้วหอบบ่อยไม่ต้องสงสัยเลย
พี่ดูเหรอเอ้ยคุณดูเหรอเลือด <laughs> ทำไม hammer ผมแรงจังก้อนต่อ
<laughs> เหลือลดลงไป9อ่ะ นี่ติด critical นะผมแตกแล้วอ่ะ เสียง
เออ
เด็กเด็กเขี้ย โป้เปล่าเด็กอาจจะเล่นแฮกก็ได้นะ
ถ้ามันแฮกมันเปิดไปยิงผมแล้ว
มันไม่เนียนไงเผื่อคุณอัดไว้อะไรเงี้ย นี่ขนาดผมอยู่ด้านนอกผม อัดได้เลยเนี่ย
อยู่ข้างนอกเลยมันยิงกัน
มันขึ้นไปตอนไหนอะ
คุณเห็นหน้าประตูไหมคุณเห็นหน้าประตูไหม
เห็นชัดเลยเนี่ยประตูปิดอยู่อะ
ผมว่าคุณต้องออกเข้าใหม่แล้ว
โอเคเข้ามาแล้ว
เติร์มาว่าไอเด็กเหี้ย
มันอยู่หน้าประตูหรือเปล่า
ใช่
ยืนยันคำเดิมว่าไม่เห็น
ลอง
ไม่เห็น
ถูกประตูปะเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมจะยิงไปใส่
ถูกตึกหรือเปล่า
ประตูคุณนะโอเค
ใช่เออยิงมาดิ เนี่ยมันยิงหน้าประตูเลยตอนเนี้ย
ผมจะยิงดอกหนึ่ง
ยิงมาดิ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ยิงอีกรอบอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง
อ๋อ ยิงแล้ว
อันนี้มันยิงอันนี้มันยิง
เอางั้นผมจะยิงอีกนะ
อ่า
ยิงละ
เฮ้ย
เฮ้ยมันแปลกๆนะ
เนี่ยผมเห็นกระสุนคุณมามันก็ยิงด้วย
มันตีเนียนมันตีเนียนไอ้เหี้ยเนี่ยตีเนียน อัดย้อนหลังเลยผมอัดย้อนหลังเลย ไม่ใช่แล้วไอ้ชาย ผมยิงอีกดอกนะสุ่มเลย
อืม ยิงออกซ้ายมา ยิงออกซ้ายมา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมีมันยิงผมมีตัวขึ้นตึกมายิง อยู่ตึกขวา
ตายมันตายผมก็ตาย
อะไรวะ
ข้างบนตายข้างบนตายตัวหนึ่ง
มันขึ้นไปตอนไหนอะ โผล่ดูได้ยากมากอะ เออเจอแล้วเจอแล้ว มันอยู่บนตึกมันอยู่บนตึกตัวหนึ่ง
เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว มันยืนอยู่บนตึกกับตัวนึงอะ
เชื่อเอ้ยผมว่าว
ยิงได้ปะ
ผมว่าว
โอ้ชิบหายมันรู้
ตาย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 ชื่อคริสชื่อคริส
สวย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 ถ้าคนละตัวคนละตัว
307 เมตร
ไอ้แต่ตัวนั้นผมยิงแตกเพื่อนมันอะเพื่อนมันผมยิงแตก
โอเคโอเค น่าใจตัวเนี้ยที่ขึ้นมายิงผมเมื่อกี้แต่มันอยู่คนละตึกมันไปไวจังวะ
โอเคโอเค
ปืนมีแค่ VSS กับ ปืนกลอะไรไม่รู้อ๋อมี PKP ด้วย เอามาแล้วกัน
ปลาเชงงั้นหรือ
<laughs> โอ้โหกระเป๋าพังหมด
ปะชิงแรงนะกระสุน7
เออแรงจริงอันนี้แรงจริง
คุณไดฮาร์ดเล่นอะไร M240 เนาะ
ใช่
ปืนแรงที่สุดใน AR นั่นอะปืนนั้นอะเป็นปืนที่ดีที่สุดใน AR เอ้ยมันมีอีกปืนหนึ่งที่ดีกว่าแต่ก็ไม่เท่าอยู่ดี MK18 ดีเท่าๆกับปืนนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าผมหน้าผม
แต่ผม ฮะ
หน้าผมหน้าผมหน้าผม ในพุ่ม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 
มา
ตาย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 
สวย
ไอ้ยิงตั้งหลายนัดแล้วมึง
มาร์คให้หน่อยผมวิ่งไปเก็บเองเดี๋ยวผมวิ่งไปดูเอง
มาแล้ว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  ทราบทราบ
ชื่อมันไม่ขึ้นเหรอ
ขึ้นขึ้นที่ลืมเช็คว่ะเดี๋ยวนะแต่ชื่อมันยาวๆอ่ะ
mark ใหม่ mark ใหม่ mark ใหม่คุณ mark ใหม่
ทราบทราบทราบมันปีนรั้วเข้าไปตายตายในรั้วตายในรั้ว
โอเคโอเค
โอ้ผมวิ่งไม่ได้วะโทษที
ตัวเต็มหรือว่า
ดีนะ
first
เอ้
ตัวเต็ม
spawn
ยมี
เลยตัวเต็มเลยตัวเต็มเลย ดีนะผมเช็คก่อนอ่ะ เอ้แต่ขนาดระยะใกล้ๆมันยังลั่นช้าเลยอ่ะ
โอ้ตัวเต็มเลย
เออก็ว่าอยู่มันเหมือนมันมีตัวอื่นอีกอะ
กระสุนผมเหลือ20สุดท้ายแล้ว
โอ้มันมาของครบเลยคุณผมต้องเอากระเป๋ากลับเลยวะ
โอเคโอเค
ตัวนั้นมันเป็นตัวเหมือนเกิดใหม่ตัวที่ผม
ของเต็มตัวเลยอันนี้ของเต็มตัวเลยกระสุนอะไรไม่เต็มเลย
โอเคทราบ
มาผมเอาตัวว่างมา
ได้เลย
พร้อมแบกกระเป๋า มียาเหลืองไหมล่ะ
จะฮะ
ผมวิ่งไม่ได้
อย่า
ยาไอเข็มเหลืองอะ
แทงยาเหลืองวิ่งเร็วไง
ผมไม่ค่อยได้ไม่ได้พกอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรวิ่งวิ่งไป
เออ
เดี๋ยวผม
แวบอยู่ค่ายอ่ะค่ายไม่ในค่ายในค่ายไม่รู้ผมตาฝาดปะนะ
อ๋อในค่าย
ผมเห็นแวบหนึ่งจริงอ่ะ
ดูดี
ใช่ใช่
สวี
โอ้ซ่อมได้แค่
อ๋อนั่นก็ซ่อมได้
damage ว่ะ
มันซ่อมเกาะหรือเปล่านั่นอ่ะ
ไอตัวไหนอ่ะ
ไม่อันนี้ผมมันซ่อมกระเป๋าส่วนมากเซิร์ฟหลักแต่อันนี้เซิร์ฟนี้มันเฮ้ยซ่อมได้วอนอยู่อ่ะผมซ่อมเข็มขัด
อ๋อ
วอลนี่คือเปียกปะ
เออว่าเหมือนแบบ ใหม่ปะเอ้ยไม่รู้อะ
ใหม่ใหม่
อ้าวเหรอ
แต่ว่า
วอนเหมือนลองมาจากใหม่อ่ะ
มันจะมีใหม่เอี่ยม
อ่า
ใช่ แต่ปืนนี่แรงจริง
ลองยิงดู
เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยเคยเล่นเลยวะ ปืนแล้วเนี่ย
ไหนไหนไหน
วะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะมี
Holy
เนี่ยเนี่ยปืนอะไร
คืออะไรหรอ
กดไงอ่ะเนี่ยเนี่ย อุ้ยมีโคตรเท่อะมีผีด้วย
เออ
แต่งงี้ได้ด้วยเหรอ
เอ้ยอันนี้ปืนผมอันนี้ปืนผมอย่าของผม
เย้ โคตรเท่อะ
สตีลปืน
อย่าอันนี้ของผมปืนแรงคุณ
เฮ้ยคุณ
โอเคโอเคโอเค
มันมีนี่ด้วยนะไอ้พวงกุญแจลายอนิเมะอะโคตรเท่อะ
เออมีด้วยเหรอวะมันพัฒนาไปนู้นแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ผมก็เพิ่งมาเห็นเซิร์ฟนี้แหละ
โอ้โห โอ้แม่งเท่ยังวะ
โคตรเฟี้ยวกับเฟี้ยวเรืองแสง
เหลือกระบอกเดียวในไอเหลือกระบอกเดียวในบ้านแล้วเนี่ยปืนเนี้ย
โอ้ย
ปืนเนี้ยเป็นปืนที่คุณฮากัวไปเล่นรอบนั้นน่ะแล้วก็คุณเอามาเก็บอ่ะ
อ๋อไม่ได้
มันแรงใช่ไหมปืนนี้
แรงนี่เม็ดเดียวร่วงแล้วเป็น auto ด้วย ถ้าเป็นไอ้นี่ด้วยเป็น
<laughs>
semi-auto ด้วย
เดี๋ยวเล่นนี่หน่อย ปืนนี้มันดูเยอะเอาไปตกบ้างดีกว่า14เนี่ย
เออว่ะอันนี้ของดีอยู่ หาง่ายหาง่าย
เอาไปตกต่อ
เฮ้ย
รั้วได้เหมือนกันเนี่ยปืนนี้ รั้วได้ปะ
มีเสียงมีเสียง
เสียงอะไร
ไม่ผมได้ยินเหมือนอะไรอยู่ทางหน้าประตูอะเออเสียงย่าผมเองแหละไม่เป็นไรหรอกป่ะ ลืมไปตัวเองใส่ชุดหมอยอยู่แม่งมีเสียงย่า
เออ ฟุบฟุบฟุบไปเลยดิ
เฮ้ยแต่ผมได้ยินแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวอะแต่ก็ออกไประวังหน่อยแล้วกัน
ถ้าผมตาย
คุณฮากัว M249 คือบอกไปไหนอ่ะ
ผมฮะเขาบอกไหน
เก็บไว้ข้างหน้าเหรอ
ใช่ใช่ข้างหน้าฝั่งขวา
อ๋อแล้วทำไมไม่เอา คุณไม่มาเก็บของคุณเหรอ
ฮะ
แล้วเปิดแล้วกล่อง
อ๋อกล่องมันเปิดไม่ได้วะ อ๋ออ๋ออยู่นี่อ๋ออ๋อ
ฟักก็ฟัก ดีเลย
อ๋อ
เดี๋ยวยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
งงนะ
ได้แล้วได้แล้ว
ไปหาคนต่อ
เอ้าไอ้เกาะนี้มันใช้ดักเทปซ่อมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้สักอันเลย
เอ้า เดี๋ยวนะไอ้เกาะจักรนอตคือใช้ได้เหรอ
เมื่อก่อน มัน
ใช้ได้ไอ้คุณฮากุเอา
ไหนจังกนอตเป็นไงอะขอดูหน่อย
น้ำเกลือคุณไม่เก็บเหรอ น้ำเกลือคุณอยู่พื้นเนี่ยไม่เก็บเหรอ
จังกนอตเหมือนเดิมปะหรือว่ายังไง
ไหน อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจักรนอตผม
เนี่ย
ตกเมื่อวานอะแต่เหลือชุดอยู่ชุดหนึ่งมั้ง
มันถึกพอตัวไหมจะเป็น
อันนี้ไม่ใช่กากอนอสอันนี้ไม่ใช่กากอนอสจากากอนอสอีกแบบหนึ่งนะคุณ
ไม่ผมไม่เคยเห็นไงอันใหม่อะไหนลองดูดิ
จากากอนอส32 โลอันนี้15 โล อันนี้ก่อ heavy
เมื่อก่อนเคยเล่นแต่จังกนอตแบบว่าเจ็บคอ
มีใครสนใจ อนิเมะเปล่านี่นี่นี่ของกุญแจเนี่ย
โอ้นี่คุณจิ๊ดเออคุณได้คุณได้
เดี๋ยวจะไม่กล้ายิงอะดิโอ้กลัวปืนพังอะดิ
นี่อันตัวนี้ถือป้าเชงด้วย
โอ้โห โอ้โหดูดิ คิดได้ไงวะ
ป้าเชงด้วยนะเนี่ยในมือตัวการ์ตูนเนี่ย
ว่าไง
ใช่หรอ
เออโคตรเท่คุณต้องใช้ป้าคุณต้องเอาไปติดป้าเชงแล้ว
ประเชงคูณ6อะไรเงี้ยได้ไหม
โอ้โหดี
<laughs> ปุ๊บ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 
ดหน้าหงายเลยอะ
เออก็ไม่เคยลองกันนะ
วันนั้นผมเก็บไอ้ duct tape มาก็เยอะเสียวเปล่าอะดิถ้าต้องไปหาสวีวีวีคิดมาใส่
ทีวีบี
เนาะ
ชอบเลย
ชื่อมันเท่ดี